สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพตตี้เพชรยนต์เช่นเคยนะคะ วันนี้ตี้ก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เช่นเคยนะคะ อยู่ในซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะค่ะวันนี้เช่นเคยนะคะแพตตี้มีรถกระบะนะคะ มาให้ชมกันอีกนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็น Toyota นะคะ Revo สองจุดสี่ นะคะ เป็น สี่ ประตูนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับราคานะคะ เราขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ตามหาหรือว่ามองหาตัว สี่ ประตูนะคะ เป็นตัว Revo เป็น Auto นะคะวันแนะนำเลยนะคะ รถคันนี้นะคะเข้ามาสวยๆเลยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะนะที่นี่นะคะผู้บอกเลยว่าเน้นรถสวยรถสภาพเดิมนะคะนะเดี๋ยวพาชมรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ เรามาชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้ากันเลยนะคะนะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าจะได้เป็น multi reflector นะคะ เป็นตัวหลอดไฟนั่นเองนะคะนะในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นตัวหน้าใหม่หน้าหล่อแล้วนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าตัวโครเมียมนะคะ ข้างในจะเป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ ตัวกันชนนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะนะมาพร้อมกับตัวไฟสปอตไลท์นะคะนะคะสภาพสวยๆเดิมๆนะคะนะในส่วนต่อมานะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของตัวยางกับแม็กกันนะคะสำหรับยางนะคะกับแม็กจะได้เป็นแม็ก Android จากโรงงานนะคะแม็กเดิมแม็กแท้จากโรงงานเลยนะคะสำหรับยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางดันล็อปนะคะ ลูกค้านะคะสภาพยางนะคะโครงสร้างนะคะค่ะภายในซุ้มล้อนะคะ เดิมๆนะคะ ตัวนี้นะคะเจ้าของเดิมนะคะ ติดคิ้วนะคะ ตัวแก้มมาให้ด้วยนะคะในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจกมองข้างจะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างนะคะติดกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งสี่บานนะคะ ฟิล์มติดแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวมือเปิดนะคะ จะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ แล้วก็จะได้ตัวกันรอยนะคะ เป็นโครเมียมแต่งด้วยขอบสีดำนะคะนะทั้งสี่บานประตูเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งเป็นตัวบันไดนะคะนะคะ ตัวบันไดจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะนะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหลังกันนะคะนะในส่วนของด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับตัว roll bar เลยนะคะคันนี้นะเจ้าของเดิมติด roll bar สีดำมาให้เรียบร้อย บอกเลยว่ารถคันนี้มาพร้อมกับตัวแต่งนะคะ แต่งสไตล์เรียบๆแต่ดูหล่อดูดุดุนะคะนะในส่วนของ ตัวด้านท้ายกันนะคะ ในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะนะคะ มาในชุดแต่งตัว Revo นะคะ ได้ตัวครอบไฟท้ายมาด้วยนะคะ ตัวไฟนะคะเป็นตัวหลอดฮาโลเจนหลอดไส้นะคะ ในส่วนของตัว เปิด ฝาท้ายนะคะ คันนี้จะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามที่ตรงฝาท้ายนะคะ เพิ่มความปลอดภัยขึ้นมาอีกนะคะ ในส่วนถัดมานะคะ ในส่วนของกันชนนะคะสำหรับกันชนนะในส่วนของกันชนนะคะคันนี้นะคะจะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ นะคะ อ่ะ สองจุดด้วยกันนะคะสติกเกอร์นะคะเนี่ยค่ะ โลโก้นะคะของ Toyota นะคะตัว Revo นะคะอยู่ครบนะคะค่ะไฟท้ายนะ สติกเกอร์ Prerunner นะคะ เรามาชมในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ นะเดี๋ยวคนให้ดูภายในคันนี้กันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ภายในนะคะ ตัว ด้านข้างนะคะแผงประตู นะคะ ปุ่มนะคะหรือว่าฟังก์ชันตัวปรับกระจกนะคะตัวนี้จะได้เป็น Auto เป็นไฟฟ้า Auto ฝั่งคนขับนะคะไฟฟ้าสี่บานประตูนะคะ central lock นะคะตัวปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้า Auto เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยกันต่อเลยนะคะ สำหรับพวงมาลัยนะคะเป็น multifunction นะคะควบคุม นะคะ ที่พวงมาลัยนะคะเชื่อมต่อนะคะเพิ่มปรับระดับเสียงนะคะที่พวงมาลัยได้เลยนะคะพวงมาลัยนะคะหุ้มหนังนะคะจากโรงงานเป็นหนังแท้นะคะหน้าจอเรือนไมล์นะคะแสดงผลดิจิตอลนะคะ ส่วนจอเครื่องเล่นนะคะตัวนี้จะได้จอ ห้าจุดแปด นิ้วนะคะเป็นจอ Android นะคะ นะคะ เป็นระบบ สัมผัสนะคะ มาพร้อมกับตัวนาฬิกานะคะอยู่ตรงกลางคอนโซลนะคะนะ Toyota เขาติดตั้งมาให้พร้อมนะคะ ตัวแสดงสัญลักษณ์ Airbag นะคะ นะคะคอนโซลเดิมๆสวยๆนะคะสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวแอร์นะคะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ปรับง่ายใช้งานง่ายนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะคะจะได้เป็นเกียร์ Auto นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะบอกเลยว่าสภาพภายในห้องโดยสารนะคะเนี่ยค่ะเดิมๆสวยๆนะคะรถสภาพ น้องๆป้ายแดงเลยนะคะ บอกเลยว่าสำหรับลูกค้านะคะที่หารถไว้ใช้งานนะคะ เข้ามาชมได้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มีสองสาขาด้วยกันนะคะ สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ส่วนสาขาที่สองนะคะ ติดกับซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้เลยนะคะนะติดต่อแพตตี้ได้เลยนะคะ สอบถามได้นะคะ มาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะคันนี้จะได้เป็นเบาะ หนังนะคะ สีน้ำตาลนะคะนะสีน้ำตาลเข้มสวยๆสภาพเบาะนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ สภาพเบาะเดิมๆเลยนะคะ สวยๆนะในส่วนของหลังคาข้างบนนะคะนะคะ สภาพเดี๋ยววัดแผนกล้องให้ชมรอบๆเลยนะคะ บอกเลยว่ารถที่นี่นะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักนะคะอันนี้เราการันตีเลยนะคะ รถสภาพเดิมๆ สามารถตรวจสอบประวัติความเป็นมานะคะของรถได้นะคะ รถทุกคันเล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะ โอนได้ทุกคันนะคะ เราไปต่อในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวพอพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ นะว่าภายในห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ เดี๋ยวพดเพนกล้องให้ชมรอบๆห้องเครื่องเลยนะคะอ่าเรามาดูกันเลย บอกเลยว่าภายในห้องเครื่องนะคะเนี่ยค่ะ ห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะนะคะ นะ นะจุดต่างๆนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ รอยมาร์กจากโรงงานนะคะ ทุกจุดมีให้เห็นนะคะ บอกเลยว่ารถที่นี่นะคะ ไม่มีการดัดแปลงตัวเครื่องตัวถังนะคะ ไม่มีการตัดต่อนะคะ รถสภาพเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะนะคะ เครื่องอยู่ตำแหน่งเดิมน็อตไม่มีการขยับนะคะ ตัวฝาครอบเครื่องนะคะ เดิมๆยังไม่มีรอยแกะรอยไขนะคะนะน็อตยังไม่มี การขันนะคะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของคานก็เช่นเดียวกันนะคะนะในส่วนของคานนะคะ คานเดิมจากโรงงานนะคะเนี่ยค่ะมอกนะคะ แผ่นเพจเดิม แผ่นเพจจากโรงงานนะคะ ในส่วนของคานคานเดิมคานแท้จากโรงงานนะคะ รอยน็อตรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ยังไม่มีการขยับน็อตทุกตัวยังแน่นเลยนะคะ ไม่มีการไขนะคะ บอกเลยว่าสภาพรถนี่คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ รถเดิมๆสภาพสวยๆเราเน้นโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ คัดรถสวยมาไว้รอลูกค้าแล้วนะคะนะลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเข้ามาชมได้เลยนะคะ มาทดลองขับได้นะคะ ติดต่อแพตตี้มาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นเลยนะคะ มาต่อในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ของเดิมจากโรงงานเลยนะคะน็อตยังไม่มีการขยับนะคะ ของเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ เขาจะมีตัวแบรนด์ Toyota นะคะ ตี ประทับตาลงที่ฝากระโปรงเลยนะคะ ในส่วนของตัวตะเข็บหรือว่ารอยเม็ดอาร์ตนะคะนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ อ่า สติกเกอร์นะคะจากโรงงานนะคะ ในทุกส่วนนะคะ ของเดิมจากโรงงานนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะนะคะแผ่นกันความร้อนเดิมๆสวยๆจากโรงงานยังไม่มีการเปลี่ยนนะคะของเดิมเลยนะคะนะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าใครที่ตามหารถกระบะออโต้สี่ประตูปี สองพันสิบแปด นะคะ สีขาว แนะนำเลยนะคะคันนี้นะคะ รถเข้ามาแล้ว มาไว้รอคุณลูกค้าแล้วนะคะเนาะ รีบเข้ามานะคะ หรือลูกค้าท่านใดกลัวรถ ไม่อยู่นะคะ เข้ามาแล้วนะคะอ่ากลัวไม่ได้ชมรถสามารถโอนจองหรือว่าล็อกรถไว้ก่อนได้นะคะ เข้ามาแล้วไม่สวยไม่ถูกใจ อ่าคืนเงิน